สวัสดีครับ เจอกันกับผมกิติคนคำนวณนะครับ คลิปนี้ มาพูดมาคุยมาพบมาเจอกันกับ แนวทาง เลือกซื้อเลือกหาสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ เนื้อหาที่จะนำเสนอในคลิปนี้เป็นเพียง การวิเคราะห์ ผลสลากกินแบ่งรัฐบาลย้อนหลังเท่านั้นนะครับ ก็เอาง่ายๆคือแล้วกันนะครับ เป็นการมโนของผมเพียงคนเดียวเท่านั้นนะครับนะ ไม่มี สถาบันไหนไม่มีนักวิชาการท่านใดเซ็นรับรอง สิ่งที่ผมจะพูดต่อไปนี้นะครับนะเป็นการมโนของผมล้วนๆนะครับ ข้อมูลที่อยู่ตรงหน้านะครับ ข้อมูลที่อยู่ตรงหน้าคือผลสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ออกในเดือนธันวาคมนะครับ ผมยกมาเพียง สาม ปีย้อนหลังเนาะนะครับ ปี หกสิบ ปี หกสิบเอ็ด ปี หกสิบสอง แล้วก็ปีนี้ปีล่าสุดเนาะ ปี หกสิบสาม นะครับ เป็นปีที่สี่เนาะ ก็ยกมาเฉพาะรางวัลที่หนึ่งแล้วก็เลขท้ายสองตัวนะนะครับ สามตัวบนสองตัวล่างว่างั้นเถอะเนาะ ก็ สิ่งที่จะนำเสนอรูปแบบที่จะนำเสนอนะครับเป็นเพียงการจับสังเกต ตัวเลขนะครับ ลักษณะของตัวเลขเท่านั้นนะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง เอาไว้เป็นแนวทางในการเลือกซื้อเลือกหาสลากกินแบ่งรัฐบาลก็แล้วกันนะครับ ไม่มีเลขล็อกไม่มีเลขฟันธงไม่มีเลขสายตรงจากกองฉลาก ดูแล้วชอบใจฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ท่านใดเป็นผู้ชมใหม่บน YouTube Channel กิติคนคำนวณ ฝากกด ติดตามกดลูกกระดิ่ง แล้วก็สุดท้าย กดตอบรับการแจ้งเตือนข้อมูลทั้งหมดนะครับ แล้วท่านก็จะไม่พลาด ทุกคลิปวิดีโอการมโนของผมนะครับมามาเริ่มกันเลย ผมจะไล่เรียงยังไงดีเนี่ย <laughs> นะ ผมจะไล่เรียงยังไงดี เอาเอาง่ายๆปีนี้ปีหกสามนะครับนี่ อันนี้ เบิ้ลสองตัวหน้าเนาะ เดี๋ยวผมจะพูดถึงรางวัลเลขท้ายสามตัวรางวัลที่หนึ่งเนาะคือสามตัวบนกับสองตัวล่างแล้วกันนะครับส่วน หกหลักของรางวัลที่หนึ่งเนี่ยเดี๋ยวค่อยมาว่ากันตอนท้ายๆแล้วกันนะนะครับ อันนี้เลขเบิ้ลนะครับเบิ้ลหลักสิบกับหลักร้อยเนาะอันนี้เลขหามนะ หลักหน่วยกับหลักร้อยเอาจริงๆแล้ว ผลหวยสี่งวดล่าสุดนะของเดือนพฤศจิกายนธันวาคมเนี่ย เบิ้ลหลักสิบกับหลักร้อยแล้วก็หามหลักหน่วย กับ หลักร้อยนะ นะครับสี่งวดล่าสุดเลยนะปีหกสามเนี่ย เบิ้ลกับหามนะครับ เบิ้ลกับหาม ใครจะจำได้มีใครจำได้ไหมสี่ศูนย์สี่ หกหกหนึ่งเก้าเก้าสี่ สามศูนย์สามนะครับนะจำได้เลยขึ้นใจเลย เนาะ มาดูรูปแบบของตัวเลขนะผมจะไล่มาตั้งแต่ ตั้งแต่ปีหกสิบแล้วนะอันนี้ทั้งหมดสิบเอ็ดงวดนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ดงวดที่สิบสองงวดที่สิบสองรอ รอนะครับ อย่างที่รู้กันนะครับวันที่สามสิบธันวาคมเนี่ยจริงๆแล้วเป็นงวดวันที่หนึ่งมกราคมเนาะแต่ วันที่หนึ่งมกราคมตรงกับวันหยุดก็เลยเลื่อนมาเป็นวันที่สามสิบธันวาคม ก็เลย ถือเป็น งวดผลหวยประจำเดือนธันวาคมแล้วกัน นะครับ ดูรูปแบบตัวเลขนะครับนะ ดูรูปแบบตัวเลข มันจะเป็นอย่างนี้ อย่างนี้ นะครับ เอาเป็นปีๆไปก่อนเนาะเอาเป็นปีๆไปเอาเป็นปีๆไปก่อนเลขห้าส่งมางวดที่สองเนาะ พองวดที่สองนี่จะเป็นเลขเก้ามา งวดที่สองมางวดที่สามจะเป็นเลขเก้านะครับปึ๊บแล้วก็เลขแปด เนาะ มาดูปีหกหนึ่งครับ งวดที่หนึ่งเนี่ยงวดแรกเป็นแปดสี่ศูนย์กับหกเจ็ดเนาะ ผมเรียกว่างวดที่หนึ่งงวดที่สองงวดที่สามแล้วกันเพราะว่าเดือนธันวาคมมีสามงวดเนาะหนึ่ง สิบหกแล้วก็สามสิบนะ แปดสี่ศูนย์กับหกเจ็ด หกกับสี่นะครับ ห้าหกสี่กับหกสอง โอ้หกทั้งสามงวดเลยนะครับหกทั้งสามงวด สี่สอง สองก็สองสองนะครับ มาดูปีหกสองเนาะ ห้าสองสองเดี๋ยวเดี๋ยวจะสรุปให้ฟังว่าผมคิดยังไงกับรูปแบบตัวเลขนี้นะครับ กับแปดหนึ่งนะครับ สองนะครับ สอง ไม่มีตัวอื่นแล้วนะ พองวดที่สองนี่เก้าสองสี่กับเก้าเจ็ด งวดที่สามงวดสุดท้ายของปีหกสองนะห้าสี่หนึ่งก็เป็นสี่นะครับ มีแค่นี้เองนะครับปีนี้ มาดูปีหกสามนะครับ เก้าเก้าสี่ กับแปดสี่ งวดที่สอง สามศูนย์สามกับเจ็ดศูนย์ <laughs> นี่คือสิ่งที่ผมกำลังจะพูดถึงนะครับ เนาะ ในแต่ละปีนะครับ งวดต่องวดเนี่ยมันจะมีตัวเลขส่งมาเลยนะ นะครับ ส่งไปงวดถัดไปนะครับแต่ แต่ในปีหกสามเนี่ย ไม่มีเลยเนาะ มันจะเป็นนี่นะครับ ส่งมาจากหลักพันหลักหมื่นเนี่ยมา เออ ซึ่งจุดสังเกตนี้ จุดสังเกตนี้มันมันค่อนข้างจะลำบากในการ มโนเอาตัวเลขเด่นนะเนาะนะครับ แต่ ดูต้นขั้วทำในปีหกสองนะ แปดหนึ่ง แปดหนึ่งนะครับวันที่หนึ่งธันวา แปดหนึ่งล่างวันที่สามสิบธันวา แปดหนึ่งล่างนะครับโอ้โหเลขตัวเดียวกัน ไม่เปลี่ยน ไม่สลับที่ด้วยไม่กลับด้วยนะครับนะแปดหนึ่งกับแปดหนึ่งเฉยๆเลยเนี่ยนะครับ แปดหนึ่งกับแปดหนึ่งเฉยๆเลย อันนี้ผมไปต่อไม่เป็นเลยนะ <laughs> ไอ้ไอ้ประเด็นแรกนะครับนะรูปแบบตัวเลขเนี่ย มัน ย้อนกลับมาย้อนกลับมาตรงนี้ก่อนเนาะ ผมไปต่อไม่เป็นเลย <laughs> มันไม่มีตัวเลขที่ ที่จะต่อเนื่องนะครับเนาะ ในปีหกสามอะเนาะเก้าเก้าสี่กับแปดสี่พองวดต่อมาในสามศูนย์สามกับเจ็ดศูนย์ เนาะ ทุกๆปีเนี่ยมัน หากท่านใดอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมเราก็ย้อนไปดูปีห้าเก้า ห้าแปดนะครับผมเอามาแค่สามปีเองเนาะ ส่วนปีหกสามรูปแบบมันน่าจะเปลี่ยนนะเนาะ รูปแบบน่าจะเปลี่ยนนะครับ ในสามปีตั้งต้นเนี่ย ตัวเลขชัดเจนอยู่นะว่ามันต้องมีตัวใดตัวหนึ่ง ส่งไปถึงงวดถัดไปนะครับ แต่ในปีหกสามไม่มีเลย เนาะ นี่คือจุดแรก ไม่ได้อะไรเลยมาดูจุดที่สองนะครับ อันนี้จะรวมเลยนะ ผมจะให้ดูหลักร้อยนะครับ ผมขอลบตรงนี้ก่อน ดูหลักร้อย รางวัลที่หนึ่งนะครับเป็นหลัก ก็สามารถ หากท่านใดต้องการข้อมูลแน่นๆนะครับสามารถหาข้อมูลย้อนหลังไปหลายๆปีก็ได้ผมยกมาแค่เป็นตัวอย่างเฉยๆเนาะ หลักร้อยนะครับ ศูนย์นะครับวันที่หนึ่งธันวาหกศูนย์เนาะศูนย์ มาดู วันที่สิบหก ธันวาหกศูนย์นะครับ ห้า เก้าหกแปดเก้าไม่มีเลขศูนย์เลยนะครับนะ เอาง่ายๆแล้วกันนะครับเอาง่ายๆแล้วกัน สูตรนี้ก็คือ หลักร้อยนะครับ ร้อยบน ดับ งวดถัดไป นะครับร้อยบนดับงวดถัดไป งวดถัดมาครับเลขห้าเนาะ มาดูวันที่สามสิบธันวาคมหกศูนย์นะครับ สอง สาม สี่กับเก้า แปด ดับหมดเลยนะครับดับทั้งห้าหลักเลยนะ หลักดับทั้งล่างทั้งบนเลยมาดูนะครับ สองนะครับตั้งต้นมาดูงวดวันที่หนึ่ง ธันวาหกหนึ่งนะครับแปดสี่ศูนย์กับหกเจ็ด ดับหมดเลยนะครับ วัน ที่หนึ่งธันวาหกหนึ่งนะครับเลขแปดเนาะหลักร้อย มาดูวันที่สิบหกธันวาหกหนึ่ง ห้าหกสี่ กับหกสอง ไม่มีแปดนะครับ ดับหมดเลยนะ อ่ะ ห้าครับ มาดูผลวันที่สามสิบธันวาหกหนึ่งนะครับ แปดหก เจ็ดกับศูนย์สอง ดับเกลี้ยงเลยนะครับ วันที่สามสิบธันวาหกหนึ่งนะครับตั้งต้นด้วยเลขแปดหลักร้อยเนาะมาดูผลวันที่หนึ่งธันวาหกสองนะครับสาม สองห้าสองสองกับแปดเจ็ดกับแปดหนึ่งสิ ดับดับดับ เด่น นะครับเด่นหลักสิบล่างนะครับนี่เป็นครั้งแรกนะครับในรอบหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกงวดนะครับนะ ตั้งต้นด้วยเลขห้านะครับหลักร้อยมาดูผลวันที่สิบหกธันวาหกสองนะครับ เก้า สอง สี่ เก้า เจ็ดดับนะครับ ตั้งต้นด้วยเลขเก้าหลักร้อยนะครับมาดูผลวันที่สามสิบ ธันวาหกสองนะครับห้า สี่ หนึ่งกับแปด หนึ่ง ดับหมดเลยนะครับ ตั้งต้นด้วยเลขห้าหลักร้อยนะครับมาดูผลวันที่หนึ่งธันวาหกสามนะครับ เก้า เก้า สี่กับแปด สี่ดับนะครับ สูตรนี้ผมก็ใช้นะครับในงวดที่แล้ว เลขเก้าก็ดับจริงๆ แต่ว่าผมก็ ผมก็ยัง ไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่เพราะว่าผมยังให้โอกาสเก้ามีโอกาส ห้าสิบ ห้าสิบ ที่จะเด่นที่จะดับมาเนาะทั้งเด่นทั้งดับเนาะ ถ้าใครตามทุกคลิปก็น่าจะรู้ว่า <laughs> ผมยังพะวงกับเลขเก้าอยู่ และแล้วก็ดับไปนะครับ ไม่มีเก้านะครับ และสุดท้ายนะครับ สามงวดวันที่สิบหก ธันวาหกสามนะครับ คาดว่าน่าจะดับ ดับบนนี่ให้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะ ส่วนล่างนี่ มันยังมีเปอร์เซ็นต์อยู่ใช่ไหมนะยังมีเด่นอยู่ครั้งหนึ่งอะหลักสิบล่างนะครับ แปดนะครับ ก็ ตามนี้นะครับนะ จริงๆแล้วถ้าถ้าวัดเป็นตัวเลขจริงๆไม่ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยซ้ำเนาะมันมีทั้งหมด สิบงวดนะเนาะ เด่นงวดหนึ่งอะนะครับอันนี้เป็นงวดตั้งต้นไงนะ มาถึงนี่ก็เหลือแค่สิบเองนะครับ ก็แค่ สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ผมให้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ตามความรู้สึกด้วยเนาะถ้าวัดกันเป็นตัวเลขจริงๆแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่อย่าลืมนะ รูปแบบตัวเลขนะครับรูปแบบตัวเลขมันเปลี่ยนปีหกสามนะปกติทุกปีนะครับในหัวข้อแรกที่ผมพูดไปเนาะ งวดต่องวดมันจะมีตัวเลขส่งไปยังงวดถัดไปนะครับ สี่นะครับเนี่ย สอง สอง มาถึงพอมาถึงปีหกสามเนี่ย เลขไม่ซ้ำจากงวดก่อนเลยนะครับจากงวด ผลหวยวันที่หนึ่งกับวันที่สิบหกนะครับ เลขท้ายสามตัวไม่มีเลขซ้ำกันเลยนะครับ นะเพราะฉะนั้น รูปแบบมันอาจจะเปลี่ยนก็ได้นะครับก็มาดูกัน ว่าสามจะดับไหม ในงวดวันที่สามสิบธันวาคมที่จะถึงนี้นะครับ หวังว่าข้อมูลนี้จะเป็นประโยชน์นะครับ ถ้าเป็นไปตามรูปแบบนี้นะครับนะ ใครที่กำลังคิดว่าเลขสามจะเด่น นะครับใครที่คิดว่าเลขสามจะเด่นนะครับในงวดวันที่สามสิบเนี่ย ตัดไปได้เลยนะครับไม่เด่นแน่นอน <laughs> โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับก็อย่าลืมนะครับ เป็นเพียงการมโนของผมล้วนๆเพราะฉะนั้นแล้วโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ